สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะมาสอนวิธีเพิ่มยอดหัวใจนะคะด้วยเว็บไซต์เว็บหนึ่งนะคะจะทำยังไงนั้นมาดูกันเลยนะคะก่อนอื่นนะคะให้เพื่อนๆเปิดแท็บใหม่ขึ้นมานะคะจากการให้พิมพ์คำว่า k m m t h, h นะคะอ่ะก็คลิกลิงก์แรกไปเลยนะคะ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะคะสําหรับใครนะคะที่มีสมาชิกอยู่แล้วนะคะหรือสมัครไปแล้วนะคะก็สามารถลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะคะและถ้าใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะคะสามารถสมัครสมาชิกตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ,ะมาที่สมัครสมาชิกนะคะขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ค่อนข้างง่ายมากเลยค่ะชื่อผู้ใช้งานจะเป็นชื่ออะไรก็ได้นะคะแล้วแต่เราเลยแล้วก็อีเมลนะคะสามารถใช้อีเมลที่เมคขึ้นมาเองได้นะคะ แล้วก็รหัสผ่านนะคะจากนั้นก็ติ๊ก2ช่องนี้แล้วก็สมัครสมาชิกใช้งานได้เลยนะคะเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์นะคะ,ะเมื่อเราเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วก็จะเป็นหน้านี้เป็นหน้าแรกนะคะวันนี้เราจะสอนทุกคนนะคะเพิ่มยอดหัวใจใน tiktok นะคะก็สามารถทำตามนี้ได้เลยนะคะะมาที่ tiktok นะคะ เลือกหมวดบริการที่ต้องการนะคะเพิ่มยากหัวใจนะคะจากนั้นเลือกบริการที่ต้องการได้เลยนะคะก็จะมีราคาที่ค่อนข้างจะถูกมากๆเลยนะคะเมื่อเลือกแล้วนะคะทุกคนนะคะไปเลือกไปก๊อปปี้ลิหนาวิดีโอตรงนี้นะคะของเรานะคะก็ก๊อปเลยนะคะ ต่อมานะคะเลือกปริมาณที่ต้องการนะคะเอาสัก500นะคะค่าบริการเวลาเฉลีย่ยที่4ชั่วโมง11อนาทีนะคะค่าบริการที่บาทนะคะจากการให้กดส่งคันทีเลยนะคะ,ะเมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะก็จะขึ้นเป็นแบบนี้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่ต้องการจะเติมเงินเข้าสู่เว็บไซต์นะคะก็สามารถที่จะเติมเงินตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ,ะมาที่เติมเงินนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะก็จะมีทั้งหมด6ช่องทางด้วยกันนะคะก็จะมีให้สแกน QR code นะคะโอนเงินแ e b ส l i p to Money Wallet อังเปา Wallet Crypto แล้วก็ Perfect Money นะคะแต่ละช่องทางนะคะก็จะมีคําแนะนําให้นะคะสามารถที่จะเลือกสั่นได้เลยว่าต้องการบริการช่องทางไหนนะคะแต่สามารถเติมเงินตั้งแต่20บาทขึ้นไปได้เลยนะคะอะ่บริการทั้งหมดของทางเว็บไซต์นะคะก็จะมีให้ ทุกแพลตฟอร์มกันเลยทีเดียวนะคะก็จะมีทั้ง Facebook, Youtube, TikTok, Instagram, Telegram, Twitter นะคะก็มีให้หมดเลยนะคะเพื่อนๆสามารถที่จะมาเลือกสั่นตรงนี้ก็ได้นะคะถ้าต้องการาหลายๆบริการก็สามารถที่จะสั่งซื้อเป็นกลุ่มได้เลยนะคะอ่ะต่อมานะคะที่ประวัติการสั่งซื้อนะคะว่าตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะประวัติการสั่งซื้อของเรานะคะตอนนี้อยู่ระหว่างกําลังดําเนินการนะคะ สำหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้บริการนะคะแล้วไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรถ้ามาเกิดปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเติมเงินแล้วเงินยังไม่เข้านะคะเงินเขาช้าหรือเรื่องออสิ ออเดอร์ที่ตัวเองได้สั่งซื้อไปนะคะมันช้าสักหรือเกินไม่รู้จะทำยังไงนะคะไม่ต้องรีบร้อนนะคะเรามีแอดมินคอยช่วยแก้ปัญหาให้ตลอด24ชั่วโมงนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งทางไลน์นะคะทางตัวช่วยเหลือนะคะ,ะ,คะก็สามารถที่จะยื่นเรื่องทางไหนก็ได้นะคะทางไลน์นะคะก็สามารถแอดไดดีตามนี้ได้เลยนะคะหรือถ้าคลิกเข้าไปนะคะจะเป็น QR code นะคะก็สามารถสกแกน QR code ตรงนั้นได้เลยนะคะแล้วก็ทางตัวช่วยเหลือนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะก็แค่ยื่นเรื่องคำร้องของตนเองนะคะว่าเรื่องอะไรนะคะจากนั้นก็นี่เลยค่ะเป็นแบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็กดส่งตัวได้เลยนะคะก็จะมีแอดมินคอาช่วยแก้ปัญหาให้นะคะ,ะการแนะนําเพื่อนนะคะสําหรับใครนะคะที่มีเพื่อนเยอะๆนะคะก็แค่ก๊อปปี้วิญงตรงนี้ของตนเองะคะ่ะแล้วส่งให้เพื่อนนะคะจะได้อัตราค่าแนะนำอยู่ที่ค่าคอมอยู่ที่5นะคะจ่ายขา้นตัดอยู่ที่100บาทนะคะ ตอนนี้นะคะทางเว็บไซต์นะคะได้มีแอปพลิเคชันให้ดาวน์โหลดผ่านมือถือได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแค่เข้า Google Chrome นะคะแล้วก็พิมพ์คาว่า k m m c h com นะคะก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันกันได้ฟรีนะคะสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง r o i ดและ iOS นะคะอ่ะอันนี้ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์นะคะ k m m c h นะคะสามารถเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะเอาละคะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าค่ะที่เรา อนเป็นเมื่อกี้ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ,อะตอนนี้ที่19้าคนนะคะขอรีรอบหนึ่งนะคะ,ะเดี๋ยวขอรีอีกรอบหนึ่งนะคะ,ะจากที่เรานั่งรีนะคะตอนนี้นะคะยอดก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยและครบด้วยนะคะหรือว่าคําสั่งซื้อของเราะะสําเร็จแล้วนะคะสําหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ ที่จะลองเข้ามาใช้เว็บไซต์นะคะเราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะคะสามารถเข้ามาลองชมลองใช้กันได้นะคะสําหรับวันนี้นะคะหากผู้ผิดประการใดต้องขออาภัยเว้นะตรงนี้ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสําหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ